มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ดราม่าละเมิดเครื่องหมายการค้าปังชา ปรากฏว่าเจ้าของร้านชาที่อำเภอหาดใหญ่ที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะระบุว่าตอนนี้ยังคงรอดูท่าทีของร้านชานะคะที่มีการส่งหนังสือโนติสมาที่ร้านชาตัวเองค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการฟ้องกลับหลังจากมีความชัดเจนนะคะว่าคำว่าปังชาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสามารถนำไปใช้ได้ขณะเดียวกันตอนนี้นะคะก็ส่งผลดีกับที่ร้านเนื่องจากว่ามีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนให้กำลังใจเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ความคืบหน้าเรื่องของการละเมิดเครื่องหมายการค้าปังชาหลังจากมีโนติสจากบริษัทเจ้าของแบรนด์ดังที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าส่งถึงเจ้าของร้านชาสองเจ้าที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla และที่จังหวัดเชียงรายเพื่อให้ยุติการละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าพร้อมกับมีการเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินมหาศาล ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านชาและก็นมสดชื่อว่าร้านทางช้างเผือกอยู่ที่ซอยสี่ถนนสุประสานรังสรรค์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่อีกครั้งค่ะหลังจากร้านนี้ตกเป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับหนังสือโนติสเรียกค่าเสียหายจากการติดสติกเกอร์ป้ายไฟหน้าร้านมีคำว่าปังชาเป็นจำนวนเงินมากถึง เจ็ดแสน บาทและมีการเรียกค่าปรับถ้าหากว่าจ่ายล่าช้าก็จะมีค่าปรับวันละ หนึ่งหมื่น บาท โดยจากการพูดคุยกับทางเจ้าของร้านดังกล่าวนะคะคือนางสาวปันปรุณกาญจนโสรัตน์อายุ สามสิบ ปีบอกว่าจากการติดตามช่องทางสื่อต่างๆในวันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการใช้คำว่าปังชาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้าแต่อย่างใดอีกทั้งทางอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งทนายความและนักกฎหมายต่างก็มีการตีความออกมาในทิศทางเดียวกันโดยในส่วนของทางร้านนั้นแม้จะได้รับผลกระทบจากการถูกส่งโนติสเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินถึงเจ็ดล้านบาททั้งที่เพิ่งเปิดร้านได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ โดยในส่วนของทางร้านนั้นนะคะบอกว่าแม้จะได้รับผลกระทบจากการถูกส่งโนติสเรียกค่าเสียหายเกือบล้านบาททั้งที่เพิ่งเปิดร้านได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นโดยตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทหรือทางทนายที่ส่งโนติสหนังสือมาที่ร้านรวมถึงทางคดีก็ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องกลับซึ่งต้องรอปรึกษาทางนักกฎหมายรวมทั้งร้านชาที่จังหวัดเชียงรายที่มีการโดนเรียกค่าเสียหายในลักษณะเดียวกันด้วยว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไร เจ้าของร้านเปิดเผยด้วยค่ะว่าหลังเป็นข่าวนะคะปรากฏว่ามีทั้งลูกค้าคนทั่วไปที่เป็นห่วงโทรศัพท์มาสอบถามแล้วก็แสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมากค่ะและบางคนก็บอกให้ฟ้องกลับซึ่งก็มีทั้งโทรมาหาหรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆรวมถึงหน้าเพจของทางร้านซึ่งบางรายบอกว่ามาจากกรุงเทพปราจีนบุรีหรือโคราชก็มีเหมือนกันค่ะโดยขอขอบคุณทุกกำลังใจรวมทั้งลูกค้าในพื้นที่เองที่มีทั้งขาประจำและก็ขาจรแวะเวียนเข้ามามากขึ้น ซึ่งมีการพูดคุยให้กำลังใจและก็ช่วยอุดหนุนที่ร้าน ซึ่งทางเจ้าของร้านบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยค่ะว่าในวันนี้บางสื่อได้มีโอกาสสัมภาษณ์หญิงสาวเจ้าของแบรนด์ปังชานะคะ และในตอนหนึ่งเจ้าตัวบอกด้วยว่าอยากจะพบกับเจ้าของร้านน้ำชาทั้งสองจังหวัด คือที่เชียงใหม่แล้วก็ songkhla หาดใหญ่ที่ส่งโนติสไปเพื่อกล่าวคำขอโทษ และแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งต้องรอดูอีกครั้งว่าจะเดินทางมาจริง หรือจะมีการนัดตกลง นัดหมายกันอย่างไรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบค่ะ